พระศีอริยะเมตไตรเจ้า ไม่มีวัยแก่ชราเมื่อถึงคราววัดอายุไขยร่างกายจะหายไปในทันทียุปประศริะยะเมตไกรย,ยุบนายุประศีริยาเมตไัรทุกคนในโลกจิตพงไซสด้วยศีลธรรมจะมีอริยะธรรมที่ยิ่งใหญ่ ทหารบ้านเรือนจะสวยงามตระการพืชพันทัญญาหารจะมีรถโอชุปประสรีอริยาเมตรยหยุดนาอยุปย่ประศรีอริยาเมตรร่างกายจะสวยงามสง,งาา่าคล้ายชาวสวรรค์ ควาเป็นคำในสังคมประชาคมทั้งโลกจะมีภาษาวัฒนธรรมเป็นหนึ่งเดียวยุดปราศริยอย,ย่างใยุคนายุคปราศรัรอยรา อีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเขาได้อีกไม่นานอีกไม่นานแค่อีกสงไขยแสีเท่านั้นเองอีกไม่นานอีกไม่นาน,น,านยุบราชสีอาลัย นนเ,อ,นนเอ,อีกไม่นอนเนะาะแค่อีกสงไขยเศษเท่าน,นั้นเองเราก็จะได้เจอท่านแล้วโอ้พระสัมมาสูมเจ้าสมณะว่าพระสเสียริยะเมตรยัยผู้มีพระรัศมี ออกจากพระวรากายทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลามือโลกธาตุไม่ใช่ว่าจะ,จะเจอกันง่ายๆนะจ๊ะแค่ออกไปข้างละวาย,ยไม่ค่อยจะเจอเลยใน <Yeah. S 1> มือโลกธาตุเป็นนิดตลอดเวลาเราไม่ต้องทวนแล้วนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวมีเคสตัดดี้อีกจ๊ะ <Yeah. S 1> อันนี้สองพิเศษประการที่สิบเจ็ด ดต่แก่ท่านจะไม่ไปเกิดในอันติมาภพหมายถึงภพอันสูงสุดของภพสามอาคามาภพอรูภพอรูปภพหรือที่เราเรียกกันว่าอารูปภพนั่นเองซึ่งเป็นที่อยู่ของอรูปภพลมนี่นะจ๊ะหมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธภัญกนจากพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในตอนที่ยังเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่นะจ๊ะได้พบชาต,ติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบาร,รมีท่านก็จะไม่ไปเกิดในอรูปภพทั้งสี่ชั้นอย่างแน่นอนซึ่งบุคคลที่จะไปเกิดในอรูปภพนั้นคือบุคคลที่จะเริญมภาวนาโดยไม่กำหนดรูปเป็นอารมณ์จนกระทั่งชาติที่ปราศจากรูปหรืออรูปฌานเกิดขึ้น ตำลาเขาว่างกันนะจ๊ะก็<า>อบอกว่าไม่ปราศจากรูปอะมนุษย์นี่แปลว่าปราศจากมนุษย์เอาไม่ใช่มนุษย์เลยฉะนั้นรูปชานน่าจะไม่ใช่ใชรูป,ปรชานาม,ชปปชามาก,กว่าืนี่นี่เนาะ และหาบุคคลนั้นตายไปในขณะที่ฌานยังไม่เสื่อมที่ว่าไม่ใช่โรบะฌานเพราะละเอียดกว่าคารประฌานคล้ายๆแต่ไม่ใช่คล้ายแต่ไม่ใช่ใชนี่เนาะหาบุคคลนั้นตายไปในขณะที่ฌานยังไม่เสื่อมเดิมหน้าแทงคารประฌานนี้ก็จะทำให้บุคคลนั้นได้ไปเกิดในอรูประพบ เป็นอรรถบพรมที่มีอายุไขย,ยืนยาวมอกมอเช่ยนยาวนานเป็นหลายหมื่นมหากับเลยทีเดียวโอ้ก็หมดเวลาในการสร้างบารมีเป็ญยาวสิยาวเนะี่นการที่พระบรมโพสั์ไม่ไปเกิดเป็นรูปพรมเราจะทําให้ตั้งเสียเวลาในการสั่งสมบุญสร้างบารมีเพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต นั่นก็นคือท่านจะไม่ไปเกิดในภพภูมิที่มีการเสวยสุขกระทุกข์นานเกินไปจนทาให้ท่านขาดโอกาสในการสั่งสมบุญสร้างบารมีเป็นระยะเวลาย,ยาวนานไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมีเพราะการสร้างบารมีต้องสร้างด้วยกายมนุษย์หยาบเนี่ยเพราะฉะนั้นการมีกายมนุษย์หยาบอายุยืนยาวได้ถือว่ามีค่ามากทีเดียว อันนีสองวิเศษประการที่สิบปดในแก่ท่านจะไม่ไปเกิดในจักรวาลอื่นไม่เป็นมนุษย์ต่างดาวนะหมายความว่าหลังจากที่ท่านได้ครับพุทธบรรยากรจากประสมาสมพุทธเจา้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเนี่ยในภพชาติต,ต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี แต่ก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในจักรวาลเดียวเท่าน,นั้นอย่างจักรวาลของเราที่เรียกว่ามงคลจักรวาลน,นี่นะ่ะจะมีสำเนาของจักรวาลอีกหลายๆจักรวาลน,นับไมทวนเลยอันนั้นแต่จักรวาลนนะอ่ะเยอะแยะเลยล้วนมีมนุษย์ทั้งสิ้นนี่เนาะอันนั้น เรารับไม่ทวนใช่ไหมลูกใช่ครับผมท่านจะไม่พรัดไปเกิดในจักรวาลอื่นอย่างแน่น,นอนมเมื่อได้รับพุทธบัญญัติก,ก่อนแล้วจะสร้างบาร,รมีอยู่ในจักรวาลน,นั้นจนกระทั่งกาลังบุญบาร,รมีทั้งสามสิบทัศของท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ท่านจะลงมาตัดสรวนอุตรสัมมาสมาัมพุทธญาณเป็นพระสมมาสมุทธเจ้าโลกหนึ่งในอนาคต บาร,รมีสามสิบทัตก็แต่ขั้นปกติธรรมดาขั้นกลางขั้งขั้นสูงอย่างละสิบอย่างละสิบอารมณ์ระทบทวนบาลมีสิบทัศสักนิดหนึ่งอย่าง คอมือศีลศีลดุด,ดรอบป้องกันส่วนข้อสามเม้คำมาปราพฤตรงมาจันข้อสี่นันงธรรมาทุกวันปัญญาบารมี ขยันทำดีข้อหกเจอทุกย่างนี้อดทนสร้างคันตีทำข้อเจ็ดและข้อแปดคู่แฝดช่วยชี้ช่วยนำ ยิ่งยิ่งขึ้นใหม่เงี้นะจ๊ะ <Yeah. S 1> นั่นก็คือท่านจะเกิดมาสร้างบารมีอยู่ในจักรวาลเดียวเท่าน,นั้นไปตลาดทุกพบทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมีเพราะท่านจะต้องมาตัดสรุปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในจักรวาลน, <Yeah. S 1> นี่เี่นะจ๊ะก <Yeah. S 1> ็ที่เรารู้จักอน,นันตในจักรวาลหรือแสงโกจักรวาล <Yeah. S 1> ก็เพราะท่านบอกนะ <Yeah. S 1> ไม่ใช่มีคนอื่นก็มาบอก เพราะท่านไปเห็นเมื่อนว่าโอ้มีอน,นันตจักวรวาลแลลวว่าจักวรวาลมีนับไม่ถ้วนว่าจักวรวาลที่เราอยู่นี้มีประสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จักวรวาลอื่นๆก็เช่นเดียวกันนี่เลยจ้ะแปลวว่าสรรพสัตว์มีเยอะแย,ยะนักขนาดเลยมากมายนะ นี่อันันต์จักรวารนี่นะโอ้ไปมาหาสู่กันได้มนุษย์ทางดาวถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยว,นะวับอ, <c oughs> อย่างงี้ไง <c oughs> ครูใบใหญ่ชอบชอบแสงกัจจวานอันันตตจักรวารเนี่ยนมะันต้องเชื่อมอนีนเนาะ มันน่าแต่ครูไม่ใหญ่คิดไม่ค่อยเหมือนจะวบ้านเขจะถือสารนะไแล้วก็อย่างนี่เราเรียนอนุบาลน,นะ,ะว่ามันมีก่อนหน้านี้ไหมนะออการที่จะมีจักรวาลต่างๆนี่เนะาะแล้วมันเป็นยังไงเนะาะนี่เนะมื่อพระโพธิสัตว์ได้รับพุทธพยากรจากพระสัมมาสมัมพุทธเจ้า ลงได้พระองค์หนึ่งแล้วนอกจากตัว่านจะได้รับอนิสสงพิเศษดังที่กล่าวมาแล้วนั้นคือการเป็นผู้ที่เข้าถึงอันไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพสิบแปประกาศอันนี้ก็กำลังถามว่าลูกชายเช่นยกตัวอยา่างเีอจ้าฐานะแห่งความอาภัพเช่นเกิดเป็นหญิงครับผมอ่า โอ้โหนี่นี่นะอันนี้นะแล,ละลูกครึ่งอ่ะเป็นกระเทยก็เป็นความอาภัพครับก็เป็นความอาภาพนะัพเนี่ยนี่นะเป็นต้นเดี๋ยวหลังจะต้องเอามาชี้แจงแสดงกันเนาะไม่ท่านจะเป็นผู้ไม่เข้าถึงด้านในความอาภัพสิบแปด ประการแล้วก็ยังมีอานิสงส์พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์โดยเฉพาะนั่นก็คือการทำอธิมุตตการกิริยาหรือการอธิฐานจิตแวบลงมาเกิดสร้างบารมีบนโลกมนุษย์การทำอธิมุตตการกิริยา นี่เราจะเห็นว่าก็จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มันจะยากมากไม่ใช่เพี้ยงลงมาเลยไม่ใช่นี่นะยากนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครสักคนในตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยต้องศึกษาให้ดีศึกษากว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยลงทำอย่างไรเพราะก็ตั้งความปรมมารถนานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก จุดเริ่มต้นของพระโพธิสัตว์ความเป็นพระโพธิสัตว์จนกระทั่งก้าวไปสู่ความเป็นพระบรมโพธิสัตว์อธิมุตตการกิริยาหมายความว่าเมื่อพระโพธิสัตว์ได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือไ,รได้ไปเกิดเป็นพระบมแล้วหากท่านมีความเบื่อนหน่ายจาการเสวยสุขอันเป็นทิพย์ เพราะมันก็สุขอย่างเดียวมับก็เบื่อเื่อ<า>แตจะสร้างบารมีไม่ได้คล้ายๆรวยก็รวยไปอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใช้ตังค<า>์อ่างเงี้ยถ้ามีความเบื่อหน่ายในการสวยสุขอนมนทิพย์เพราะปรารถนาจะเรามาเกิดเพื่อสร้างบารมีบนโลกมนุษย<า>์อยากลงมาเกิดเหลือเกินถ้าก็สามารถทำได้นะ โดยการอธิษฐานจิตให้จุตติเรามาเกิดเป็นมนุษย์ได้ในทันทีแ oh. ม้ยังไม่หมดบุญ <Yeah. S 1> อย่างนี้เลาจะาครัถึง <Yeah. S 1> เรียกว่าอธิมุตตการกิริยา, mm hmm. ยานี้นะสมุทิหน้าชานนี่ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสุทธเจ้า <c oughs> เป็นบรมมบริสัทธ์ไป <c oughs> เกิดอยู่เป็นพรมโลกนี้ oh. อายุยืนยาวบอกอ๋อไม่ไหวเลย <c oughs> นั่งก็ไม่ค่อยเมือ่อยก็ไม่ชอบเลย มันโศกจังโอเด็โกโศกนี่ก็โศกโศก,กจังเนี่ยแล้วเราจะได้บารมีมาจากไหนเนี่ยไม่ได้ได้จะกินของเก่าอยากเรามาเกิดก็แวบได้เนี่ยออแต่ว่าการทำที่มุตการกิริยานี้ไม่ใช่เป็นเรื่องทั่วไปแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายนี่นะจ๊ะไม่ใช่ว่าจะเป็นพรหมองค์ไหนก็ได้หรือเทวดา ท่านใดก็ได้ก็<า>ไม่ใช่นะจ๊ะจ้างเฉพาะออลี่เลยเฉพาะนิยตะโพธิสัตว์คือผู้ที่ได้รับพุทธพยากรจากพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วนี่และได้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ในชั้นสวรรค์ชั้นดุสิตอ่าทำไมมาดุสิตเท่านั้นเมื่อกี้นี้บอกพลม มันยังไงนะจ้าสามารถจะทำทิมุตการกิริยานี้ได้โดยที่เทวดาเราอื่นเท่าไปจะไม่สามารถทำเฉกเช่นนี้ได้ตอนนิยตตาโพธิสัตว์จะอยู่ชั้นดุสิตนั่นก็แปลว่าเฉพาะอันนี้สิจะ้ะหรืออันอื่นด้วยก็เฉพาะนิยตาโพธิสัตว์ที่อยู่ในดุสิตครับผมจึงจะทำธิมุตการ<ม>กิริยาได้ใช่ไหมเจ๊ะใช่ครับ อันอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ครับอันนิยตาก็ยังไม่ได้ยังครับผมนีม่นิยตะเนาะคืออุดอิรับพุทธบัญกัจะได้เป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนนี่นะจ๊ะเราจะเห็นได้ว่าเมื่อพระโพธิสัตว์ได้รับอนิสงส์พิเศษดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นก็จะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ความเป็นประสัมมาสมุทจ้าของท่านใกล้เข้ามาทุกขณนะตามระยะเวลาที่ท่านได้รับพุทธพรยากรจากประสัมมาสมุทจ้าตามทันไหมจ๊นะซึ่งอันนี้สมงิเศษทั้งหมดดังที่กล่าวมาแล้วนั้นเราสาม,มารถที่จะสรุปโดยย่อดได้ดังต่อไปนี้คือเมื่อพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านจะเกิดไปเป็นบุรุษเพศ หรือชายแมนแมนเป็ชายแท้นะจ๊ะที่มีอวัยวะสมส่วนครบถ้วนทั้ง32ประการอีกทั้งอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหมดก็สมบูรณ์แข็งแรงและสามารถจะใช้งานประการสร้างบารมีได้เป็นอย่างดีด้ยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีเรืปอร่างลักษณะงดงามสมส่วนดูดี และเป็นที่ตั้งศรัทธาของผู้ที่ได้พบเห็นอีกทั้งยังทำให้ท่านสามารถที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังตามทันไหมจ๊ะเมื่อพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านนอกจากจะรูปงามแล้วยังเป็นผู้ที่มีสติปัญญาอันเลิศ และเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิมาตั้งแต่เกิดจึงท,ทำให้ท่านเป็นผู้ที่สามารถจะสอนตัวเองได้บนพื้นฐานความเชื่อที่ถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงโดยที่ท่านจะเป็นผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมคือเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์โลกนี้โลกหน้าเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ ดยเหตุนี้เองจึงทําให้ท่านเป็นผู้ที่มีความคิดคําพูดและการกระทําที่ถูกต้องดีงามและก็เป็นใบประกาศสร้างบารมีเท่านั้นอเอาอีกมอยเมื่อพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถ้านก็จะเกิดในประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยศีลธรรม อีกท,ทั้งท่านจะไปเกิดในตระกูลจะเป็นสมมาทิฐิแล้วก็มีฐานะร่ำรวยเงเป็นตระกูลที่ได้รับความเคารพนับถือของสังคมในยุคนั้นๆรวมทั้งบุคคลรอบข้างของท่งานก็จะมีแต่บัณฑิตนักปราช์ที่เป็นกัลยานามิตรคอยชักชวนกันทาความดีอยู่ตลอดเวลาได้เหตุนี้เอง ยิงทำให้ท่านสามารถที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายและทำได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังโดยที่ท่านไม่ต้องมากังวลใจในเรื่องการหาทรัพย์และความเข้าใจผิดของบุคคลรอบข้างกันเลยแม้แต่น้อยนิ่งเจ้าทำไมเราจำเป็นต้องรวยเนี่ยนี่เนาะเลยแล้วมันอะไรมันก็รู้สึกเขา้า่านะ ไม่เถื่อไม่เชื่อ,อลองไปรวยดูสิเห็นเนาะได้ย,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 ยี่มเงินเนาะจองรวยจองรวยจองรวยจองเป็นผู้จงเป็นผู้เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิรวยแบบพิชาทิฏฐิไม่เอาเนาะต้องรวยแล้วก็ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิด้วยมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้อง อย่างนี้สมควรอร่อย